สายทะลวงไส้ เขาทรายกาแล็กซี่ ดีคอนแทค เอ็กซ์ บำรุงฟื้นฟูปกป้องเพื่อดวงตา
สวัสดีครับ ผมเขาทรายกาแล็กซี่ครับ อดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท ป้องกันมาแล้ว สิบเก้า ไฟต์ไม่เคยแพ้ใครนอกจากเมีย เห็นไหมครับ ชนะน็อกถึง สิบหก ครั้ง ชนะคะแนน สาม ครั้งไม่แพ้ใครเลยนะครับ ตอนนี้มาเปิดค่ายมวยเขาทรายกาแล็กซี่มวยไทยยิมอยู่ที่สี่แยกลาดพร้าวรัชดาตึกธนกรรมชั้น สาม นะครับ คนเรานะครับ อายุมันเริ่มขึ้นเลขหกแล้วมันก็ต้องมีปัญหามาก เมื่อก่อนมันไม่มีนะครับ ตอนชกมวยอยู่ตอนได้แชมป์ตอนอายุยี่สิบห้านะครับ ได้แชมป์ตอนนั้นนะครับ สายตานี่เป็นเลิศ แต่พอหลังจากเลิกชกมวยมาแล้ว พอขึ้นเลขหกนะ ธรรมดาครับมนุษย์นะคนเราอ่ะ สายตามันก็เริ่มพลาพลาเริ่มไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มมีตัวช่วยมีมือถือนะครับ พอเรา search เข้าไปแค่นั้นแล้วครับ เราก็ปื้อเจอตัวนี้นะครับ ดีคอนแทคเอ็กกล่องสีทองบำรุงสายตาโดยเฉพาะนะครับ พอเราเริ่มทานมาหนึ่งกล่อง มันรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นเห็นชัดขึ้นมองอะไรก็ใสขึ้นเป็นลำดับนะครับ เอ๊ะมันเข้าท่าแฮะ ต้องทานไปเรื่อยๆแล้วล่ะ แน่นอนคือความชัวร์ของเราต้องดูแลบำรุงสายตาไปตลอดนะครับ เราก็เริ่มต้องการตัวนี้เป็นตัวช่วยเป็นสิ่งสำคัญที่ดีที่สุดครับ ทานง่ายๆนะครับ เลือกทานเวลาไหนก็ได้แค่ทานวันละหนึ่งเม็ดแค่นั้นครับ ถ้าไม่มีอาการใดๆก็ทานได้เหมือนกันครับ เพราะว่าอาหารเสริมตัวนี้เป็นบำรุงสายตาเราโดยเฉพาะอยู่แล้ว ถ้าหยุดทานแล้วรับรองว่าไม่มีผลอะไรนะครับ เราทานมันก็ยิ่งดีนะครับ เพราะดวงตาของเรานะมีคู่เดียว รับรองปลอดภัยมีอย.แน่นอนครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform และดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play
เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ แล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ
แม่มีอาการคันตา แสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
เป็น ต้อกระจก มาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้สองเดือน ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
เป็นต้อกระจกค่ะ เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
อ๋อ ก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง
คุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว่าๆนะคะ ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่อยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่อยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ
คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่าหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลย
วันนี้พบกับคุณเปิ้ลดีคอนแทคนะคะ เปิ้ลจะพามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านดวงตา ขณะนี้ตาข้างขวาได้บอดสนิทไปแล้วนะคะ เหลือข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งก็ยังเป็นต้อหินอยู่ แล้วก็มีอาการที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลฟื้นฟูด่วนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แดงคะ
ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคผมตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ข้างขวานี่มันก็มองไม่เห็นไปแล้ว
อ๋อ ข้างขวามองไม่เห็นไปแล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็เหลือข้างซ้าย
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นเป็นอะไรมาก่อนคะ ตาเป็นอะไรมาก่อน
มันเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ต้อกระจกผ่าผ่ามาหมดแล้ว
อ๋อ ต้อกระจกผ่าแล้ว
แล้วแล้วมันกลับมาเป็นต้อหิน
อ๋อ เป็นต้อหินซ้ำทั้งสองข้างเลยไหมคะ
ซ้ำ ทั้งสองข้าง
แล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไงคะ ตาข้างขวาถึงมองไม่เห็นไปแล้วอะค่ะ
มันตาข้างขวามันทีแรกจะผ่านี่มันไม่มีคิวผ่าช่วงโควิดด้วยสุดท้ายมันก็บอดบอดสนิทที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแต่ตอนนี้ข้างซ้ายยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ข้างซ้ายยังยังเห็นอยู่ก็
ก่อนที่จะกินดีคอนแทคการมองเห็นเป็นยังไงคะ
มันก็ยังมัวมัวเวลาเราดูทีวีนี่มันจะพร่ามัว
ค่ะ
หลังจากได้รับได้กินไอดีคอนแทคเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นจากน้ำตาน้ำตาไหลคันหัวตา
คันหัวตา
ปวดตามันก็เริ่มดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่
ค่ะปวดตา น้ำตาไหล
ปวดตาเดี๋ยวนี้
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ การมองเห็นเป็นยังไงคะ เวลาดูทีวี ดูมือถือ
การมองเห็นก็เห็นชัดขึ้นกว่าเก่า
อ๋อ การมองเห็นเห็นชัดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
พี่แดงลองบอกกับท่านผู้ชมสิคะว่า ยืนยันว่ากินดีคอนแทคจริงๆ
ผมกินดีคอนแทคจริงๆครับกินก็ได้ผลนะตาหลังจากตาตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินเนี่ยพอแล้วตอนนี้ก็ ต้อกระจกก็ไปผ่ามาแล้วแต่ตอนที่เป็นต้อหินเนี่ย
ค่ะ
แต่พอได้ ได้รับผลิตภัณฑ์ไอ้ดีคอนแทคเนี่ยกินก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมองชัดขึ้น ดูหน้าจอทีวีมันก็สว่างขึ้น
ค่ะแล้วอาการคันตาน้ำตาไหลเป็นยังไงคะ
การคันหัวตาน้ำตาไหลแล้วปวดเบ้าตามันก็ลดลง
อาการที่คันหัวตาน้ำตาไหลปวดกระบอกตาเบ้าตาตอนนี้หลังจากที่รับประทานดีคอนแทคแล้วท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตาดวงตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้อกระจกและเป็นต้อหินเหมือนอย่างพี่แดงนะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค เอ็กซ์ นะคะตัวนี้จะช่วย ฟื้นฟูและก็แก้ปัญหาดวงตาที่ท่านเป็นอยู่ต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค เอ็กซ์ ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะคุณเปิ้ลยินดีให้บริการวันนี้เปิ้ลกับพี่แดงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ